ห้าวิธีแอบกินขนมในห้องเรียน วิธีที่หนึ่งแกล้งไอ
เด็กหญิงเมย์เธอไม่สบายหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะครู วิธีที่สองโบยให้เพื่อน
กลิ่นอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครแอบกินขนมอ่ะ
มาได้ไงเนี่ย
ซินค่ะ
เด็กชายซิน เธอแอบกินขนมเหรอ เดี๋ยวเธอจะโดนทำโทษ
เออ ไม่ใช่นะครับครู
แค่นี้ก็รอดแล้ว วิธีที่สามบังหนังสือ วิธีที่สี่รอครูหันหลัง
นักเรียนทุกคนจดตามนี้นะ
แค่นี้ก็แอบกินขนมได้สบายๆแล้ว
ขอกินบ้าง
กินบ้างสิ
อ่ะทุกคนรีบๆจดให้เสร็จนะ
ได้ค่ะ วิธีที่ห้าแกล้งทำของตก อุ้ยดินสอหล่น อยากกินอีกอ่ะ เฮ้ย สุกัส
ขอกินด้วย
อ่ะอ่ะกินกินแบ่งกัน
นักเรียนทำอะไรกัน